อืม อืม
ว่ากันเศร้าหาขึ้นวันเขามีกระส่วนมีหยัง
เติมห้าร้อย
เอ่อก็คือให้เติมได้เต็มถังเต็มถังเท่านั้นไม่กรอกถัง
ครับ
เพราะว่าเป็นไปตามกฎระเบียบของรัฐบาลที่กำหนดไว้อะค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ราคาน้ำมันค่อนข้างแพงค่ะ
ครับ ที่ของเรานี่ของเขานี่น้ำมันมันจะถูกกว่าเราใช่ไหมครับ
แพงกว่าค่ะ
แพงกว่าอืม
ใช่ค่ะแพงกว่าไม่ได้ถูกกว่า
อืมแต่ทีนี้เขาก็เลยมาเติมของเรา
ค่ะเขาข้ามมาเขาก็จะเติมแล้วก็กลับบ้านเขา
แต่ที่ ครับทีนี้เราเลยเราเขา
ค่ะ
สูสีกัน
ต่างกันปะสูสีกันปะ อืมแต่เขา
ขอทายเลยเด้อ
เขาก็เลยมากับมาหาหมอหาหยังแต่ก็เลยซื้อแล้วก็เลยเติมไปน้ำ อืม แต่มันมันราคามันต่างกันหลายบ่ระหว่างไทยกับลาว
ก็ก็สูสีกันนะครับ
ห่างกันประมาณจักร้อย
ประมาณเก้าบาท มัน มันเศร้าบาท
ประมาณเท่าบาทอืมก็ต่างกันบ่หลายเนาะ
อยู่นั่นลิตรสิบเก้าพัน
สิบเก้าพันตกตกจักบาท
เกือบเกือบสี่สิบบาท เกือบสี่ สี่สิบบาท
ตกสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ไอ้เป็นกระสวนเขาเอิ้นหยังกระสวนบ่
กระส่วนเนี่ยแล้วก็ลิแม่กระส่วนดีเซลก็กระส่วน
อืม มัน อืมมันสิมีก็
อยู่นั่นลิตรสิบเก้าพัน
สิบเก้าพันตกตกจักบาท
เกือบเกือบสี่สิบบาท เกือบสี่
คือว่ายี่สิบบาท
อืม